5 4 2 3 1 สวัสดีครับ EP ที่ 2 นะครับของโอโม่นะครับ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแค่1วินาทีก็มีความหมายสำหรับเรา ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ คลิปโม่ถ้าทำให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ ขอให้จับมือแล้วสู้ไปด้วยกันนะครับ ชมคลิปได้เลยไป หลังจากการที่ผมไปทำงานร้องเพลงกลับมานะครับ เป็นเวลาตี 1กว่าๆวันที่ 20 มีนา 2564 วินาทีชีวิตที่ผมจะจากโลกนี้ไปแบบไม่รู้ตัว ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมไม่รู้ตัวเลยตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งผมอยู่โรงพยาบาล รู้สึกขยับตัวร่างกายไม่ได้ มองเห็น เด็ก มองเห็นเหล็กนะครับ อยู่กลางตัว ความเจ็บความทรมานเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆจนร่างกายไม่สามารถ หายใจเองได้จนต้องให้ออกซิเจน ตัวร้อนทุกวินาทีครับ อาการเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ หมอต้องทำการย้ายผมเข้าห้อง ICU เป็นเวลา 3 วันครับ แล้วออกมาพักฟื้น ห้องผู้ป่วยตามปกติเหมือนเช่นเดิม การผ่าตัดครั้งที่ 2 จึงเกิดขึ้นครับ หมอต้องดามเหล็กที่ขาผม ด้านขวามือเพราะขาผมหัก ดามเสร็จผมต้องการเลือดเพราะผมเสียเลือดเยอะ ผมต้องขอบริจาคเลือด ผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่มาบริจาคเลือดให้ผมที่โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชสระแก้ว รวมเลือดแล้วที่ผมได้รับเข้าร่างกายผม 20-30 กระปุกครับ หลังจากนั้นร่างกายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ สิ่งที่เจอคือการผ่าตัดครั้งที่ 3 เริ่มเกิดขึ้น เพราะเหล็กที่ดามกลางตัวที่ผ่าตัดไปรอบแรก เกิดการหลวมต้องเข้าห้องผ่าตัดทันทีครับ ต่อมานะครับ จนร่างกายผม มีบอบช้ำหลายจุด ขาด้านซ้ายมือของผม เกิดจากการกระแทก ช้ำเลือดช้ำเสียช้ำหนอง หมอต้อง เข็นผมเข้าห้องผ่าตัดอีกเป็นครั้งที่ 4 ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การรักษาอาการของผมที่ผ่านมา มันอาจจะน้อยกับคนอื่นที่คนอื่นไม่ได้มานั่งเล่าแบบผมแบบนี้แต่ผมอยากให้กำลังใจนะครับคนที่ท้อแท้นะครับคนที่อ่อนแอนะครับหมดกำลังใจนะครับหาทางออกไม่ได้นะครับคิดสั้นอารมณ์ชั่ววูบนะครับขอให้ตั้งสตินะเยอะๆนะครับ ผม อยากจะบอกเลยว่าชีวิตโคตรมีค่าเลย ตอน เรากำลังหมดลมหายใจ เดี๋ยวรับชม EP ต่อไปนะครับ
ถ้าวันนี้มันแย่พรุ่งนี้จะผ่านไป
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม เพจ Facebook จะผ่านไป YouTube โอโมจะผ่านไป TikTok โอโมจะผ่านไป Instagram โอโมจะผ่านไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย